ท้ายว่าตอนนี้ครูแดนเดินทางนะครับมาจาก ขอนแก่นนะฮะเนื่องจากว่าหมีบอกว่าที่ฝั่งในส่วนของเมียนมาเองนนท์บอกว่าเมียนมาเองมีหมีที่จะแนะนำให้รู้จักกับนายทุน เพื่อจะเอา
ครับผม
เงินทุนเนี่ยไปสร้างหนังตามความฝันครูแดนเองก็เดินทางจากขอนแก่นนะครับแล้วก็มาลงเครื่องที่ดอนเมือง แล้วจะต่อจากดอนเมืองแล้วไปลงที่แม่ฟ้าหลวงเชียงราย
ครับ
แล้วก็ในวันรุ่งขึ้นเองเนี่ยก็มีคนมารับครูแดนนะครับ โดยชื่อว่าอ้วนนะครับไปบริเวณ ผ
ผาฮี
ฮีนะผาฮีจังหวัดเชียงรายเนาะ
ครับ ครับผม
ผาฮีจังหวัดเชียงราย แล้วก็กำลังข้ามแดนไปยังฝั่งเมียนมาโดยมีชื่อไอ้ผอมนี่แหละที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
อ่าตัวผอมวัยรุ่นตัวผอมนะครับ
พาลัดเลาะขี่มอเตอร์ไซค์ลง ไล่กาแฟแล้วลงเขาไปนะฮะทีนี้
ครับผม
พอลงเขาไปแล้วไปเจอท่าขี้เหล็กแล้วยังไงต่อ
ก็ไปเจอกับหมีครับผม
ครับ
เจอกับหมีแล้วหมีก็พาไปอยู่ที่บ้านนะ
อืม
พาไปอยู่ที่บ้านเป็นบ้านเช่านะครับ
ครับ
เป็นบ้านเช่า ก็ เขาก็พาอยู่พากินพาเที่ยว
ครับ
ครับเพราะว่า มานนท์บอกว่ามีอะไรก็ ไม่ต้องเกรงใจพี่หมีหรอกหมีนี่ก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
อ๋อ
เออหมีก็
คือเราสนิทกับนนท์นนท์น่ะฝากเราให้ไปหาหมีเดี๋ยวหมีดูแลพาไปที่โน่นเดี๋ยวหมีดูแลให้เป็นเพื่อนกัน
ครับ ครับไม่ต้องเกรงใจมันก็เป็นหนี้กูเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า เดี๋ยวมันดูแล
ให้มันเลี้ยงดูแลเออ
เดี๋ยวมันดูแลมึงให้ประมาณนี้ประมาณ
อ่าดูแลให้ไม่เป็นไรนะครับ
อ่ะ อ่ะ
ผมก็ ได้คุยกับหมีช่วงที่อยู่ประมาณ จำไม่ได้ว่าสิบกว่าวันหรือเกือบ20 วันเนี่ยกว่าจะได้เจอกับตัวละครตัวต่อไป
อยู่ก็คือกินเที่ยวกับหมีหมีพาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่
อ่าเป็น10 กว่าวัน
แล้วหมีทำอาชีพอะไรครับรู้ไหม หมีตัวหมีเนี่ย
อ่าเขาพวกนี้เขาจะไม่เปิดเผยข้อมูลนะครับเขาบอกว่าเขาทำเกี่ยวกับรถยนต์ ครับ
ค้าขายรถยนต์
ใช่ครับผมแล้วก็ มี ตัวละครอีกตัวหนึ่งตัวละครที่อยู่กับหมีอยู่ในบ้านเนี่ยชื่อว่าแซมครับ
อ่ะแซมแซมเหรอครับ
แซมครับ
แซมอ่ะ แซมอ่ะแซมนี้เป็นยังไงครับ
แซมก็ เป็นคนทางฝั่งประเทศลาว
อือฮึ
ครับ ก็เขาบอกว่าเขาจะมาเปิดร้านอาหารทำร้านอาหาร
อือฮึ
ครับผมที่ท่าขี้เหล็ก
ครับ
เพราะว่าเมืองท่าขี้เหล็กมันเริ่มเจริญร้านอาหารมันยังไม่มีครับผม
อืม
ครับผมนี่ตัวละครกี่ตัวแล้วครับ
อืม
อันนี้มีหมีแล้วก็มีแซม
ครับ
สอง
หนึ่งสอง สามสี่ห้าแล้วฮะ ห้าคนละห้าคือแซมครับ อ่ะแซมคนที่ห้าครับ
ครับผมก็อยู่กินกับหมีกับแซมเนี่ยครับ จนกระทั่ง หมีได้แนะนำให้รู้จักกับคนที่ชื่อชัยครับ
ชัย
พอชัยก็เข้ามาที่บ้านครับผม
ครับ
พอชัยกับหมีเนี่ยเขาสนิทกันเขาทำงานด้วยกันอยู่แล้ว
อ่า ครับ
ครับ
ชัยคนที่หกนะอ่า
ครับผม
รู้จักกับชัยแล้วไงครับ
รู้จักกับชัยผมก็คุยเรื่องแบบว่า ทำภาพยนตร์เนี่ยครับ
อืม
ก็เล่าที่มาที่ไปของผมละชัยก็รับปากว่า โอ้ตอนนี้ผมยังไม่มีเงินเลยก็บอกว่าบ้านผมก็ เขาบอกว่าบ้านผมก็ขายไปแล้ว
อืม
บ้านผมก็ขายไปแล้ว มีแค่บ้านเช่า ตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้เขาอยู่แกบอกว่าอย่างนี้นะครับ
อืม อืม
ถ้ามีเงินเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะลงทุนด้วยแต่ว่าผมมีผู้ใหญ่อยู่น่า
อืม
จะไม่ยากเดี๋ยวผมพาไปเจอ
อืม
ครับผม ก็ หลังจากนั้น ก็จะมีบางช่วงบางอาทิตย์ เขาก็จะพาผมไป กินอาหารข้างนอกได้ไปเจอกับ
ครับ
เรียกว่านายทุนเนาะ
อ่า
คนที่มีตังค์ก็ได้คุยนะครับได้คุยกับนายทุนผมก็บอกว่า มี ผมมีโปรเจกต์ทำภาพยนตร์ผมเป็นคนที่ทำภาพยนตร์อยู่ที่ไทยขายเมืองนอกอยู่แล้ว
ครับ
ลงทุนแค่10หรือ20ล้านเนี่ย
ครับ
สามารถได้คืนมาเป็น100 ล้าน200 ล้านเพราะว่าโปรไฟล์ผมมี
อืม
อยู่แล้วทีมงานผมมีอยู่แล้วประสบการณ์ผมก็มีทุกอย่างผมกล้าการันตีได้
ครับ อืม
ครับเขาก็บอกว่า มีอะไรก็ เดี๋ยวบางคนก็พูดไม่ชัดนะครับคนที่มีเงินเขาเรียกว่า นายทุน
อืม
หรือบางคนก็เรียกว่าพ่อเลี้ยง
ครับ
บางคนในละบางคนเขาก็พูดไม่ชัดนะพ่อเลี้ยงหรือนายทุนนะครับเขาบอกมีอะไรก็เดี๋ยวโทรหาหมีนะ
อืม
โทร หาชัย
อืม
เดี๋ยวเขาโทรหาชัยหรือโทรหาหมี
อืมถ้าเขาจะช่วยเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาทางชัยกับหมีว่างั้นฮะ
ครับ ถ้าเขาสนใจหรือเขาโอเคอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเขาดูก่อน
แต่ผมก็พยายามที่จะเอาโปรไฟล์เอาอะไรที่อยู่ใน iPad ของผมให้เขานะแต่เขาก็เหมือนแบบยังไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมยังไม่ดูเลย ฟังเราโม้อย่างเดียว
ครับเพราะงั้นเขามีแต่กินมีแต่อะไรเขาก็ ส่วนมากพ่อเลี้ยงหรือว่านายทุนเขาแวะมาแล้วเขาก็ไปเขามาแค่มาเที่ยวมาอะไรผิวเผินส่วน
อืม
เรื่องคุยงานคุยอะไรกับชัยเขาก็จะไปคุยต่างหากครับที่ผมไปกับข้างนอกกับชัยกับ
อืม
หมีกับแซมเนี่ยที่ออกไปข้างนอกเนี่ยเพราะว่าได้เขาพาไปกินไปเที่ยวนอกนั้นส่วนมากจะอยู่ในบ้านเพราะว่า หนึ่งโควิด
อืม
ช่วงนั้นนะครับหนึ่งโควิดสองเราไม่ได้เอาพาสปอร์ตมา
ครับ อืม
ถ้าทหารพม่าจับนี่ โอ้ปรับเป็นล้านเลยนะครับ
อืมปรับเป็นล้านเลย
ล้านหรือครึ่งล้านนะครับแล้วก็ติดคุกอีก1 เดือนครับ
อ่า
ก็เลยไม่กล้าออกไปไหน
ครับ
ตอนนั้น
อืม
แต่ก็ยังรู้สึกว่าสนุก เงินก็มียังไม่ได้เงินในกระเป๋ายังไม่ได้แหว่งสักบาทยังไม่ได้ใช้เลย
อืม
มีใช้แค่ซื้อเสื้อผ้าเพิ่ม
ครับ
ชุดสองชุดอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปเลย
ครับ ครับ
ครับก็มีคนดูแลก็ดี ก็เลยอยู่เพลินครับ
อืม
เขาเรียกว่าอยู่เพลินโดยที่ ไม่มีข้อสงสัยอะไรใดๆคืออยากกลับตอนไหนก็ได้
อืม
มานนท์ก็ผมโทรหามานนท์มานนท์ก็บอกอยากกลับตอนไหนก็บอกนะ
อืม อืม
เดี๋ยว ให้คนไปรับถ้าไม่มีอะไรก็อยู่ก่อนก็ได้เมืองไทยมันกลับไม่ได้
อืม
อันนี้โควิด
อืมโควิดระบาดหนักเลยช่วงนั้น
ครับ
ใช่ครับ
ก็ผมก็อยู่ต่ออยู่ด้วยความชะล่าใจว่าไม่มีอะไร
อืม
มันไม่มีอะไรจริงๆครับเหตุการณ์ปกติเขาก็พากินเล่นกินเที่ยวโอพาเที่ยวผับหรูด้วย
แรกๆไม่มีอะไรเลย อืม
ชัยกับหมีนี่จ่ายเงินเป็นฟ่อนนะครับเหมือนคนมีเงินนะครับ
อืม เอาแล้วรู้ไหมว่าเขาทำงานอะไร
ตอนนั้นยังไม่ทราบนะครับเขาไม่ได้บอก
ครับ อืม
แต่ชัยนี่ทำเว็บไซต์
เว็บไซต์อะไรครับ
แล้วก็ทำรถยนต์เนี่ยร่วมกับหมีนะครับแล้วเขาชัยเขาเป็นคนที่มีพื้นฐานมีเงินอยู่แล้ว
ครับ
เขาก็บอกจะเปิดร้านอาหารกับแซม
ครับ
แซมนี่เป็นพ่อครัวเคยมีร้านอาหารตัวเองอยู่ที่ประเทศลาวอยู่ที่เวียงจันทร์
อ่าฮะ
ครับก็เขาก็จะเปิดร้านอาหารร่วมกันกับแซมนั่นแหละ
อืม
ชัยกับแซมส่วนหมีกับชัยนี่ก็จะทำงานร่วมกัน
อืม
ครับผมเขาบอกข้อมูลแค่นั้น เขาไม่กล้าเปิดเผยข้อมูลอะไรผมเลย
อืม
เพราะเขากลัวผมจะเป็นสายตำรวจ
อ๋อเขากลัวเราเป็นสายตำรวจ
ถูกต้องครับ
แต่เราระแคะระคายไหมว่าเขาทำงานอะไรหรือว่าเอ้าไม่เป็นไรเราก็อยู่ปกติเขา
อยู่ปกติ
เราก็ไม่ได้
คุณสุวรรณครับ
เราก็ไม่ได้สงสัยอะไรเลย
เหมือน เราเข้าไปใน เมืองหนึ่งจังหวัดหนึ่งของในประเทศไทยเนี่ย
อ่า
แล้วไปเจอคนที่เขาใช้ชีวิตปกติหรือเขามีเงินพี่หนุ่มจะ
อืม
คุณสุวรรณจะกล้าถามเขาไหมครับว่า
อืม
คุณทำงานผิดกฎหมายไหมทำอะไรไหมมันก็จะเหมือนดูถูกเขาไงฮะ
เออคุณงานอะไรมา เออเออ
คุณทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ถามว่าทำงานอะไรเกี่ยวกับอะไรผมก็ถามเป็นปกติอยู่แล้วทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้างพี่
เออก็เห็นเขาทำเว็บเขาทำงานเว็บไซต์ขายรถเห็นเขาอยู่ก็เห็นอย่างนั้น
ครับผม
ครับ
ก็ เราก็ไม่ระแคะระคายใจ
อืม
เพราะเข้าไปเมืองท่าขี้เหล็กนี่ผมไม่รู้ว่าเมืองท่าขี้เหล็กนี่มันคืออะไรผมที่แรกผมเข้าใจว่าไปประเทศพม่าเมืองย่างกุ้ง
อืม อืม อืม
เข้าไปในตัวเมืองครับเพราะระบบทำ ภาพยนตร์หรือเข้าไปคุยกับนายทุนหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเงินส่วนมากมันก็จะอยู่เมืองหลวง
อืม
ส่วนมากเขาจะอยู่เมืองหลวงกัน
อืม
ผมก็คิดว่า น่าจะเป็นเมืองหลวงนะเมียนมานะพาสปอร์ตเตรียมมาอะไรเรียบร้อย
อืม
ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ทนายทหาร หรือราชการเขารับรองให้ผมมาคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์นะก็เข้าได้
ครับ อืม
เพราะมานนท์เนี่ยย้อนมาถึงมานนท์ตัวละครตัวที่หนึ่งนะครับมานนท์เขาเป็นสายให้กับตำรวจด้วยครับสายงานเกี่ยว
อ๋อเป็นสายตำรวจเหรอ
ครับผมถ้าเกี่ยวกับพวกเรื่องยาเสพติดเนี่ยผมถึงไว้ใจไงฮะ
อ๋อ
แต่รู้สึกว่าเหมือนจะมารู้ทีหลังว่ามานนท์เนี่ยเป็นคนสองขั้ว
คือ
น่าจะเป็นสายตำรวจด้วยแล้วก็ทำเกี่ยวกับยาเสพติดเองด้วย
มารู้ตอนหลัง
ใช่มารู้ตอนหลัง
รู้ได้ไง
ก็ตอนที่ หลังจากที่ผมเนี่ยนะ เรื่องราวที่ผมโดนหลอกโดนอะไรไปแล้วเนี่ยครับ
อืมทาง
ครับ ยังไม่เข้าถึงกระบวนการที่เขาจะเชือดนะครับโดนหลอกนะครับแต่หลังจากโดนหลอกนะ
อ่า อ่า
ผมมาเริ่มรู้ทีหลังนะครับ
อืมไอ้ตอนนั้นก็ยังอยู่ดียังไม่ได้โดนหลอกตอนนี้
ยังไม่ได้โดนหลอกครับยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอยากกลับตอนไหนก็ได้ครับเขาก็พูดอย่างนี้แต่ถ้าพอเราจะกลับ
อืม
เขาก็จะบอกว่ามันโควิด
อืมกลับไม่ได้
ครับผม แล้วก็ กลับทางช่องทางธรรมชาตินะเขาก็อาจจะอ้างว่าทหารอะไรมันอยู่คืออยู่เต็มชายแดนนะ
อืม อืม
ยังไม่ได้ต้องหาจังหวะต้องรอก่อน
อืม
เหมือนหน่วงเวลาเอาไว้
อืม
หน่วง
จนกระทั่งเมื่อไหร่ครับ
ผมอยู่ได้ประมาณ5 เดือนอยู่เพลินนะครับ
5 เดือนเลย
อยู่เพลินเลยครับเพลินจนโอ้4 เดือนจะเข้าเดือนที่5เชือ
เชือดเชือดยังไงครับ
ดครับเชือดครั้งที่หนึ่ง
เชือดครั้งหนึ่งเป็นยังไง
วันนั้นผมก็จะออกไปข้างนอกกับหมีกับแซม
ครับ
ชัยก็โทรมาชัยนี่จะไม่ได้อยู่ในบ้านละเช่านะครับชัยจะอยู่อีกบ้านหนึ่งหรือบ้านตัวเองนะซึ่งเขาก็ไม่เปิดเผยครับผมเขาบอกว่าเอ้ยพี่แดน
อืม
ไปธุระกับผมหน่อยวันเนี้ย
ครับ
ไม่ อย่าเพิ่งออกไปไอ้ กับหมีกับแซมนะไปธุระผมก่อน
อืม
ให้สองคนเขาไปกันแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวไปช่วยผมหน่อยไปช่วยอยู่เป็นเพื่อนน้องมันหน่อยน้องอีกคนนึง
อืม
ไปธุระกับผมหน่อยไปแป๊บเดียว
อืม
มา ครับครับครับ
อืม
ก็เขา มีอะไรนะ เราอยู่บ้านเขาเขารู้จักมีอะไรเราก็คิดว่าช่วยกันได้ก็ช่วย
อ่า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 อืม
ครับ
อะไรที่ช่วยเขาได้ก็ช่วยไป
เพราะเราอยู่ฟรีกินฟรีแล้วเงินยาแทบไม่ได้ควักสักบาทแล้วครับ
ใช่ อยู่อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายฟันวัวฟันควายให้ลูกท่านเล่นอ่ะ
ครับผม ครับก็เป็นปกติทุกอย่าง ก็ เขาก็ ถึงเวลาชัยก็มา
อืม
ผมก็อยู่คนเดียวนะแต่มาก็ประมาณช่วงเย็นละ5-6 โมงเย็นแล้วครับ
ครับ
5-6 โมงเย็นละช่วงเย็นละเขาก็มาโอ้โทษทีผมมาช้าผมไปคุยธุระ
อ่า
ป้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวจะได้กลับอยู่เป็นเพื่อนน้องมันหน่อยนะ พาน้องไปเจอผู้ใหญ่เขาบอก
อืม
พาน้องไปแค่น้องมันไปเจอผู้ใหญ่ถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวก็กลับมาพร้อมกัน
อ่า
ก็ผมก็ขึ้นรถชัยก็ล็อกประตูบ้านเอาไว้เรียบร้อย
อ่า
ก็ออกมาพร้อมกับชัยแล้วชัยก็ขับรถไปรับ
อืม
น้องอีกคนหนึ่งน้องอีกคนหนึ่งก็กำลังนั่งกินนั่งดื่มอยู่กับเพื่อนๆอยู่
ครับ
ก็ พอไปถึงก็น้องมันก็อยากเหมือนถึงไม่อยากมาไม่อยากมา
อืม
ก็สุดท้ายก็แบบชัยก็เหมือนแบบว่าไปนะไปแป๊บเดียว
อืม
ใช้คำพูดเหมือนบอกกับผมเนี่ยไปแป๊บเดียว
อืม
แต่ผมเนี่ยไปอยู่ในฐานะเป็นเพื่อนน้องนะ
อ่า
ไปเป็นเพื่อน
อ่าแต่เหมือนกับว่าน้องก็เป็นเพื่อนแดน
ครับส่วนน้อง
<laughs> ต่างคนต่างก็เป็น
ก็ไม่รู้เขาไปคุยอะไรกันนะครับน้องมันก็มาแล้วทีนี้มาก็นั่ง
อ่า
<coughs> ก็นั่งรถมากับ ชัยนะครับหลังจากที่ไปรับน้อง
มากันสามคนมากันสามน้องคนนั้นชื่ออะไร
ชื่อโต้งครับ
น้องโต้งนะฮะอ่า โต้งเป็นคนที่ไหนฮะโต้ง
โต้งเป็นคนเขาบอกผมว่าเป็นคนเชียงรายครับ
เชียงรายอ่ะ
ครับเป็นคนเชียงรายครับผม ก็มี ผมขอเบอร์เขาไว้อยู่ขอไลน์เขาไว้อยู่ครับเดี๋ยวค่อยเล่าเนาะ
อ่า
มาถึงตอนที่จะเชือดนะครับนี่
ครับ
เชือดครั้งที่หนึ่ง เขาก็พาขับ รถออกมาจน มันก็เป็นมืดๆเนาะกลางคืนโอ้โหนึกว่าใกล้
อืม อืม
เป็นชั่วโมงเหมือนกันครับ
ขับเป็นชั่วโมง
ครับผม ขับออกมา เขาเรียกว่าถนนทางนั้นมันเป็นอะไรว่าออกไปทางแม่ฮก อะไรของประเทศ ผมก็จำไม่ได้เนาะรายละเอียดตรงนี้เนาะ
อ่าอ่า อ่า ยังไงต่อ
ก็ขับรถออกมาเป็นชั่วโมงกว่าพอไปถึงที่หมาย พอไปถึงที่หมายเนี่ย เขาก็พาเข้าไป ที่หมายในที่หมายก็จะเป็นสวนยาง
อืม
ตอนขับไปถนนธรรมดาก็มีบ้านมีทุ่งนามีอะไรเป็นปกตินะครับแต่มันไกลขึ้นเรื่อยๆครับเป็นชั่วโมง
ครับ
ที่หมายที่เป็นสวนยางเนี่ยก็เข้าไปอีกหน่อยแล้ว เป็น บ้านพักของคนงานที่ไปกรีดยางนะครับที่กรีดยางที่ทำไร่
ครับ
มันก็จะเป็น ตึกห้องแถวชั้นเดียวก็จะมีห้องต่อกัน
ครับ อืม
เพราะชัยนี้ส่งผมเสร็จนี่เขาก็กลับเลยเดี๋ยวเขาก็บอกอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวพี่มา
เดี๋ยวมารับ
เดี๋ยวพี่มา
บอกว่าให้อยู่กับ
เขา จะใช้คำนี้ครับ
อ่า
ก็ผมก็ลงแล้วก็เดิน เขาก็พาเดิน
ใครมาครับ
2-3 คน
มีคนมารับ เหมือนกับ
มีคนที่อยู่ที่นั้นครับเขาเรียกว่าลูกน้องของพ่อเลี้ยง
อ๋อ อ่า
2-3 คนนะครับ
อ่า
พอรับเดินเข้าไปในที่ที่เป็น ที่เป็นตึกแถวพอไปถึงห้องที่เขาจะให้อยู่ก็มีคนอีก ประมาณ 7-8 คนนะครับรวมกันน่าจะเป็น10นะ
ครับ
ครับเขาบอกเอ้ยอยู่ในห้องก่อน
อืม
เขาก็ให้อยู่ในห้องแล้วก็ล็อกกุญแจเลย
ล็อกกุญแจเลยอ้าวตอนนี้ลุง เริ่มสงสัยยังอยู่ในห้องล็อกกุญแจ แปลกๆยัง
ให้ผมอยู่เป็นเพื่อนทำไมถึงล็อก
อ่า
ผมก็ถามน้องไอ้
ที่มาด้วยกันชื่อว่าโต้งโต้งว่าไง
ที่มาอยู่ น้องชื่ออะไรครับชื่อ
ชื่อโต้ง
อันนี้เขาให้มาอยู่เป็นเพื่อนนะน้อง ทำอะไรผิดหรือเปล่า
เออ
บอกผมไม่รู้เรื่องเลยพี่ เขาบอก ทำไมเขาเอาเรามาขังไว้
เออ
ผมไม่รู้เลยผมก็นั่งกินเบียร์อยู่กับเพื่อนผม
เออ
ครับ เขาบอกว่า ผมนี่ไปรู้จักกับ คนที่โกงหนี้เขาไป
เออ
โต้งไปรู้จักกับคนที่โกงหนี้ชัยไป
โต้งรู้จักกับคนที่
กับคนที่โกงหนี้โกงเงินนะครับ
อ่า
โกงเงินชัยไป พี่สุวรรณ
งงอยู่ฮะ
แปลกไหม ผมนี่งงไปใหญ่เลย
อ่า
รู้จักกับคนที่โกงเงินชัยไปแล้วยังไงอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
อ่า
ก็
แต่โต้งรู้จักจริงไหม
ขังก็ไม่ได้ออกไปไหน
โต้งรู้จักจริงไหมกับคนที่
รู้จักจริงครับรู้จักกันจริง
แล้วไงต่อ ครับ
ก็ คืน ดึกๆไม่แน่ใจว่าคืนนั้นเลยหรือว่าคืนประธานโทษนะครับ หรือว่าคืนต่อมานะ
เราอยู่เป็นคืนเลยเหรอขังไว้ในห้องอ่ะ
ครับ
อ๋อเราไปถึงตอนเย็นแล้วใช่ไหม
ครับผมไปถึงมันก็มืดแล้วครับ
ฮะ
พ่อเลี้ยงมาตอนกลางคืน
ครับ
พ่อเลี้ยงนะครับ น่าจะเป็นคนจีน
ครับ
เข้ามานี่โอ้โหเมาเข้ามาบ้วนน้ำลายใส่หน้าพวกผมเลย
อ่า
ชี้ให้พวกผมนั่งนะ
อ่า
นั่งลงอ่ะ
อ่า
บ้วนน้ำลายใส่ เลยครับต่อหน้าเลย
อ่า
ชี้แล้วก็ชี้หน้าด่าพวกผมสองคน
ด่าว่า
พวกมึงโกงเงินกูไปใช่ไหม
อ่า พูดภาษาไทย พูดไทยใช่ไหมพ่อเลี้ยง
พูดไทยครับ
อ่า
แต่พูดไม่ชัดครับ
ไม่ค่อยชัดอ่ะ
โอ้ชี้หน้าด่าอะไรผมนี่ ยิ่งแบบไอ้งงเข้าไปใหญ่พวกผมไปเป็นหนี้ อันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่า
เขาบอก พวกมึงโกงเงินกูไปใช่ไหมใครโกงบอก
อ่า
กูให้เวลาพวกมึง2 วัน
อ่า
ถ้ามึงไม่จ่ายนะ ตายคนที่โกงคือตาย
อ่า
ไม่มีใครรอด
อืม ให้เวลา2 วัน
ให้เวลา2 วัน
อืม
แล้วผมก็มองหน้าตรงนี้ตัวสั่นเลย ผมก็ต้องพูดก่อนนะครับ ผมก็บอก ผม ไม่รู้เรื่อง
อืม
ผมนี่พูดอย่างติดติดขัดขัดนะเฮ้ย
สั่นเลย
แล้วลูกน้องเขาก็เฝ้าเป็นสิบเอาผมมาขังไว้อย่างเงี้ยผม
อ่า
ทำอะไรผิดมา ผมมาเป็นเพื่อนเขา
อ่า
ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขากับหนี้เลยผม
อ่า
ไม่ได้เคยทำอะไรเป็นหนี้ใครผมมาเป็นเพื่อนเขา
อ่า
ผมไม่รู้เรื่อง
อ่า
เขาก็เน้นไปทางฝั่งโต้งเลยทีนี้
อ่า
เมื่อไหร่มึงจะจ่ายมึงเอาเงินกูไปใช่ไหมโต้งนี้ตัวสั่นเลยครับสั่นพูดไม่ออกเลยเหมือนน้ำตาจะไหลเลย
อ่า อ่า
โต้งก็ต้องพูดเหมือนผมอะครับผมโต้งเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้เกี่ยวอะไร
อ่าแล้วที่มาได้ยังไงเขาไม่ถามเหรอ
เขาไม่ถามเลยมาได้ยังไง
อ่า
แล้วมีแต่เขาเล่าต่อว่า เขาเนี่ยไอ้พ่อเลี้ยงเนี่ยเขาก็ เคยตายไปแล้วนะเพราะ เรื่องเกี่ยวกับโกงนี่แหละครับ
อ่าอ๋อเขาเหมือนกับ
เขานี่เคยโดนจับโยนลงน้ำโขงให้ตายไปแล้วแต่เขารอดมาได้
พ่อเลี้ยงเนี่ยนะ
ใช่เขาบอกกับเขาอย่างนั้น
เขาบอกว่ากูเองเนี่ยกูก็เคยรอดตายมาแล้วนะ
กูเอง เคยตายมาแล้วนะแต่รอดมาได้
อ่า
โดน จับโยนลงน้ำโขงนะครับ
อ่าเขาบอกอย่างงี้
เขาบอกว่างั้นคนที่โกงไปคือมันต้องตายอย่างเดียว
อ่า
เขาว่าอย่างนี้เลย
อืม
พวกผมก็บอกยืนยันพวกผมก็ยืนยันอย่างเดียวว่าไม่รู้เรื่องอะไร
แล้วไงต่อ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยจนแบบ เขาก็ นั่งสักพักหนึ่งเขาก็ ลุกขึ้น ปัดเก้าอี้แล้วก็ พูดอะไรไม่รู้ภาษาจีนกับลูกน้อง เหมือนจะเป็นภาษาจีนนะครับค้างเลย
อืม อ่า ขังเลย
ไม่ได้ออกไปไหนถ้าจะออกไปนี่ก็ไปเข้าห้องน้ำนี่ก็ต้องเรียกมีคนเฝ้าตลอด24ครับนอนเฝ้าประตูเลยเฝ้า ทุกวัน 5-6 คน
อืม
ครับยังไม่รวมลูกน้องอื่นที่อยู่ส่วนอื่นอีก
อืม
ครับ
แล้วไงต่อ
ขังอยู่ประมาณเกือบ20วันจำไม่ได้ว่า18หรือ19วัน18 วันนะครับผม
อ่า อ่า
ตอนที่ไปวันแรกนะเขายึดโทรศัพท์เลยนะครับ
อ่า
พอเลี้ยงออกไปเขาก็ยึดโทรศัพท์เลยไม่ให้ใช้โทรศัพท์
ครับ
ขังเรายึดโทรศัพท์ด้วยจน10เกือบ20วันเนาะ ชัย มารับ ตอนขังที่แรกจะโทรหาชัยเขาก็ไม่ให้โทร
อืม
ไม่ให้อะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์เลยไม่ให้โทรหาใครเลย
อืมอืมอืม
จนกระทั่ง ครบเกือบ20วันชัยมารับ
อืม
พอชัย มารับเนี่ย จะ รู้สึกว่าตอนที่ผมขึ้นรถไปแล้วชัยนี่โดนด่า
อืม
โดนพ่อเลี้ยงคนนี้ด่า
อืม
ชัยนี่รู้สึกว่าอาการจะหงอยหลบหน้าพ่อเลี้ยงนิดนึงครับ
อืม
เหมือนถ้าจะให้เดาก็ประมาณว่ามึงทำอะไรเอาใครอะไรมาที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
อ่าอ่า
ครับ พ่อเลี้ยงก็ ไม่ได้อารมณ์ยิ้มไม่ได้อารมณ์อะไรก็เขาก็ขึ้นรถแล้วก็ อันนี้ไปเลย
อืม
พ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นคนขับรถจากที่หนึ่งมาส่งผมข้างนอกมาส่งผมอีกที่มาส่งอีกที่หนึ่ง
ให้ชัยส่งให้ชัยอ่า
ไม่ใช่ ครับ
อ่า
เพราะว่าออกมามันก็ช่วงจะ ค่ำแล้วก็ไม่รู้ทาง
อืม
เข้าทางออกเหมือนกันครับออกมาเขาก็มาส่งให้ชัยชัยก็รับ
อืม
ครับชัยก็รับกลับบ้าน
แล้วเราไม่ถามชัยว่าทำไมเอาเรามาอย่างนี้เราได้ถามไหม
กับ ถามครับไปถึงบ้านที่เช่าอยู่ผมว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้พี่
ชัย อืม
ชัยเขาก็บอกโอ้ขอโทษขอโทษพูดดีทุกอย่างเลยเอ้ยขอโทษยกมือไหว้ด้วยผมขอโทษจริงๆพี่แดนเป็นการเข้าใจผิดผมนี่ติดต่อทางพี่ไม่ได้เลยเข้าไปนั้นก็ไม่ได้เขาอ้างอย่างนี้ครับ
อืม อืม
ก็บอกทั้งโต้งด้วยเป็นโต้งอ่ะเป็นการเข้าใจผิดพี่แดนเนี่ยให้เป็นไปเป็นเพื่อน
อืม
ส่วนโต้งนี้ก็ไปรู้จักกับคนที่โกงเงินเข้าไป ครับเขาพูดดีเป็นปกติเอ้ย
อืม
มันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดจริงๆ
อืม
ก็ มันไม่มีอะไรแล้วต้องขอโทษด้วยเขาก็ซื้อของกินซื้อเครื่องดื่มอะไรมาดื่มก็กินก็นอนอยู่บ้าน ก็ได้คุยเรื่องอื่นๆไปด้วยจนเหมือนแบบว่าให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแค่ปกติที่ผ่านไป เป็นเรื่องเข้าใจผิด
แล้วเราในใจเราคิดยังไงอะ
มีเชือดครั้งที่หนึ่ง ผมยังคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นหรือว่าผมมาถ่ายหนังหรืออะไรหรือเปล่าว่าทำไมเป็นแบบนี้ ยังไม่รู้เรื่องอะไรยังงมทางอยู่เลยครับตอนนั้นครับ
ไม่แล้ว ทำกับเราแบบนี้เองเนี่ยเหมือนกับเราเกือบตาย
ผมความรู้สึกว่าผมไปเป็นเพื่อนเขานะ
อ่า
เพราะว่าที่เขา ทางพ่อเลี้ยงเขาปล่อยเรามาเนี่ยเพราะว่าผมไปเป็นเพื่อนคนนี้
อืม
ครับผมยังความรู้สึกผมว่ายังเป็นอย่างนั้นอยู่
อืม
ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย ครับคนที่เกี่ยวจริงๆคือโต้ง
อืม โต้งรู้
โต้งคนเดียว
โต้งรู้
ครับ ครับแต่โต้งนี้ก็ไม่ได้เกี่ยว
แต่แค่โต้งรู้ว่าใครเป็นคนโกง
ใช่รู้จักกันกับคนที่โกงไป
อ๋อโต้งเล่าให้ฟังไหม
โต้งเล่าให้ฟังครับเรารู้จักกันไม่
ว่าโกงยัง คือสรุปแล้วมีคนโกงเงินชัยไปจริง
มีคนโกงไปจริง
โกงเท่าไหร่
ไม่แน่ใจตัวเลขเหมือนกันครับอันนี้ไม่รู้เลยว่าตัวเลข
โกงค่าอะไรยังไงรู้
มีเท่าไหร่หลักล้าน ครับผมถามโต้งอยู่นะโกงค่าอะไรโต้งพี่ผมจะไปรู้เหรอพี่ เป็นหนี้กันค่าอะไรมาอะไรมาเกี่ยวกับผมอ่ะผมก็
แล้วทำไมโต้งรู้ว่าเป็นโกง
มา ก็พ่อเลี้ยงมาชี้หน้าด่าขนาดนั้นนะครับ
อ่า
แล้วโต้งก็รู้จักกับคนที่โกง
บอกไหมว่าคนที่โกงคือชื่ออะไรยังไง
ก็ คน ผมยังจำไม่ได้นะครับว่าคนที่โกงมันชื่ออะไร
คล้ายๆว่าชัยเองเนี่ยอาจจะเอาเงินพ่อเลี้ยงมา
เอาเงินพ่อเลี้ยงมาเหรอ
หรือว่าไง ทำทำไม
ไม่ผมไม่แน่ใจว่ามีการโกงกันจริงหรืออะไร
ทำไมทำไมพ่อทำไม พ่อเลี้ยงถึงบอกว่าเออมึงโกงเงินไปหรือเปล่ากูไปหรือเปล่า
มาบอกว่าผมสองคนแล้วก็พอผมบอกไม่เกี่ยวก็ไปโทษใส่โต้ง
แสดงว่าชัยเป็นคนเอาเงิน พ่อเลี้ยงมา แล้วเอาไปให้คนอื่นโกง
ครับตอนนั้นนี่ ไม่รู้เลยครับตอนนั้นเลยไม่รู้เดาไม่ออกเลยว่า ชัยเขาโกงไป หรือว่าเขาโดนโกงไปจริงความรู้สึกผมว่า เขาน่าจะโดนโกงไปจริงใช่ครับ
ชัยน่าจะโดนโกงไปจริง
น่าจะโดนโกงไปจริงๆตอนนั้นนะเพราะว่า
อืม
ชัยก็บอกว่าก็เป็นหนี้เขาอยู่ตอนที่ผมถามเรื่อง เงินลงทุนทำหนังกับผมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขาก็บอกชัยก็บอกว่าโอ้ผมยังเป็นหนี้เขาอยู่เลย
อืม อืมอืม
ยังเป็นหนี้เขา ก็ผมก็ ความรู้สึกผมมันก็เลยไปแบบว่าชัยน่าจะโดนโกงไปจริงนะโต้ง ไปรู้จักกับคนที่โกงหรือว่าโต้งมีส่วนหรือเปล่าอะไรเงี้ยโต้งบอกผมไม่เกี่ยว
อืม แล้วทีนี้หลังจากกลับมาแล้วคุณไปไหนต่อ
กลับมาผมไม่อยู่บ้านหลังนั้นเลยผมบอกขอไปอยู่กับโต้ง
ไม่อยู่บ้าน ขอไปอยู่กับโต้ง
ไปอยู่เล่นอยู่เที่ยวเดี๋ยวไม่กี่วันผมก็กลับไทยละ
อืมว่าอย่างนั้นแต่ยังกลับไม่ได้
ยังกลับไม่ได้
จนไปถูกจับเรียกค่าไถ่รอบที่สอง
ยัง รอบที่สองยังไม่ถึงยังไม่ถึงตรงนั้นก่อนครับผม
อ่ะเดี๋ยวก่อนนี้เขารอบที่สองนะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวต่อพรุ่งนี้เทปที่สองเดี๋ยวต่อพรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้เองเนี่ยในรอบที่สองที่ครูแดนเนี่ยถูกรอบที่สองโดนเชือดรอบที่สองเนี่ยที่ไปถูกจับเรียกค่าไถ่24
ครับผม
ล้านนี่เป็นอย่างไรในส่วนของพรุ่งนี้
โอ้รอบที่สองนี้ไม่รอดเลยครับกับดักแห่งความตายเขาเรียกว่าฝังทั้งเป็นเพื่อเรียกค่าไถ่เลยครับรอบนี้
ไม่รอด รอบนี้จริงๆตอนนี้
ไม่รอด
คิดว่าตัวเองไม่รอดไม่เหมือนรอบนี้ละ
99% นี้คือตายอย่างเดียวมีปาฏิหาริย์แค่
อยากตายอย่างเดียว
1%
ที่รอดมาได้ครั้งนี้ คือปาฏิหาริย์จริงๆที่รอดมาครั้งนี้
ปาฏิหาริย์จริงๆครับเหมือนที่กล่าวตอนต้นนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวพักนะฮะในส่วนของวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เองเนี่ยพบกับตอนที่2ในรายการข่าวชัดประเด็นจริงที่ครูแดนจะเล่าหมดเปลือกเลยครับที่ไปอยู่ในเขตพื้นที่ ของวะจำนวน215วันที่ทุกประมาณเหมือนเขาบอกว่าเหมือนตายทั้งเป็นนะฮะที่กลับมาได้ในครั้งนี้ครับ